สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Iruna อยู่กับผมเนครอสเนฟิตและสองสาว
จุ๊บแจงค่ะ
ซิคอดิอัสค่ะ
ใครอะไรนะซิงคูล่าอะไรบาซิลิสอะไรนั่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมชื่อคนอื่นเขาพอๆงั้นเลยอะ
แกชื่อจับจางไปแหละดีแล้ว
ไม่เอา
เอาละครับวันนี้พวกเรา3คนจะมาทำอะไรกันครับ
เล่นเกมค่ะ
เราจะมาเล่นเกม Iruna กันซึ่งวันนี้
เอาแล้วมันต่างกันยังไงก็เล่นเกมปะ
ทุยวันนี้เรา3คนนะฮะจะมาตั้งตี้นะฮะล่าบอสซึ่งตอนนี้ชื่อตอนว่าควงสองสาวไปเหลาบอสนะครับผมเราจะหลำให้แหลมเฟี้ยวเปียวป้าวขนาดไหนเนี่ย
เหลาเหลาเหลาไม่ใช่หลำ
เหลา
เราจะเหลา
เรา
เอาใหม่เราจะ
จะเหลาให้ไหหลำ เราจะเหลาบอสให้ไหหลำกันนะฮะวันนี้บอสจะแหลมขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ปาร์ตี้ของเราพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าตี้ครับอ๋อจับจางกดเริ่มเลยครับวันนี้
ไหนเริ่มวะ
บอส ตัวแรกของเราเราจะไปตบตัวอะไรกันครับซามาเบียส
เดินตามมาเลยค่ะ ซิคอดิอัสค่ะ
ซามาเบียส
อ๋อวันนี้เราก็จะ ไปตีมังกร
มังกรอะไรครับ
มังกร เออ <laughs> มังกร
มังกรลอดถ้ำหรือเปล่าหรือกินหมี่
แต่รู้ว่าแบบ
มา
มังกรเป็นมังกรไฟแล้วกันดูจากน้ำตกนะฮะลาวานี้น่าจะเป็นมังกรไฟนะถ้าเป็นมังกรน้ำก็ไม่น่าใช่เอาละครับจับจางเริ่มเลยน้อง
ค่ะ
ไป
ค่ะเดินมาเลยค่ะ
วันนี้นะครับผมจะมารับบทเป็นตัวแท้ง
เฮ้ยเร็วๆมันมาแล้วจะตาย
เดี๋ยวดิ เอาละฮะตอนนี้ปาร์ตี้ของเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวแท้งนะฮะขออนุญาต buff นิดนึง นะครับผม
เร็วๆมันควงรอแล้ว
เดี๋ยวดิ buff อยู่ มันต้องกดเข้าหาตัวป่ะวะ
เลือกตัว กดเลือกตัวค่ะ
มึงก็บอกดิว่ากด double click
บอกแล้ว กูบอกมึงยัง
มึงบอกให้กดไงแต่มึงไม่บอกว่ากดกี่ที
มาแล้วมันมาใกล้ๆแล้วมันมาใกล้
โอเคครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะฮะเข้าไปฟันเลยเอามานะฮะทั้งฟันทั้งเหงือกมาครบมาเต็ม อุ้ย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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาหิวหน่อยหิวหน่อย
ฮิวอะไรเรื่อยยังไม่ลดเลย
แล้วแหละหิวดิอยากให้หิวจะได้มีบทบาทหน้าที่เท่าๆกันไง
อ่ะฮิวฮิว ฮิวเอาฮิวใส่ตัวเองอีก
มังกรไฟเบลอาร์ตนะฮะคือชื่อของมันนะครับบอสตัวนี้นี่เป็นบอสตัวที่เก่งที่สุดในเกมหรือเปล่าครับซาบาเบียส
อ่ายังไม่ใช่ค่ะตัวที่เก่งที่สุดคืออยู่ในเกาะลอย
อ๋ออันนี้
ราชันมังกรค่ะ
อ๋อเกาะราชันมังกรแสดงว่านี่ไม่ใช่ราชันมังกร
มันดูเหมือนตั๊กแตนนะ
มันดูเหมือนแมงป่องอะพี่ว่านะ
ตั๊กแตนเหอะ
ตั๊กแตนประเทศแกเหรอมีหางอย่างนี้ฮะ
มา ชื่อมังกรไฟเบอร์อาร์ต
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอ้ยดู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 มานี่มานี่โอ้เป็นความผิดของกับผมในเพียงผู้เดียวเลยจริงๆ
ตัวแทงให้บอลหลุดเนี่ย
อ้าว
โอ้โห
มืออาชีพไงฮะ ฟันเลยฟันแอนเหงือกเลย
ตรงนี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะคือว่า บอสเป็นมังกรไฟแนะนำให้ใช้น้ำแข็งในการสู้นะคะ
อ๋
อ๋อไอ
จะทำ
อ
ตัวนี้คือมังกรเหรอเนี่ย
damage มากขึ้น
คือเราใช้ไม้ตีมันไม่ได้เลยใช่ไหมต้องเอาน้ำดับใช่ไหมครับ
คือตีได้ค่ะแต่ว่าต้องอัปเกรดอาวุธดีๆแล้วก็ใส่ธาตุอาวุธ
อ๋อ คือตามหลักของเกม MMO ทั่วไปเนี่ยธาตุไฟจะแพ้น้ำนี่ไงฮะชนะแล้วนะครับขอรับความดีความชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยนะฮะเนี่ย โอ้บอสนี่มันกระจอกมากนะครับแล้วอันนี้เสร็จแล้วเราจะไปไงต่อครับ เราจะมาเล่นโชว์แค่นี้ใช่ไหม โอเคเงียบ
ตายเลย เปล่า
อย่าเงียบนะกูกลับแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไปต่อใช่ไหม
จะไปต่อที่ไหนอยากได้บอสแบบโหดกว่านี้ไหมหรือว่ายังไง
แน่นอนครับเราจะต้องไปล่าบอสตัวที่โหดกว่านี้นะฮะ
มันหมุนหน้าจอยังไงคะ
ฟันและเหงือก
ขอบอกนิดนึงนะคะว่าตรงนี้เป็น ดันเจียนชื่อว่าถ้ำที่ถูกลืมชั้น2ค่ะ
ถ้ำที่ถูกลืมแล้วทำไมเราถึงจำได้ครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ต้องจำได้เพราะว่าไม่งั้นเราจะเข้ามาได้ยังไงคะ
โอ้จับจางหิวหน่อยจับจาง
เอาขี้เกียจขี้เกียจอ่ะ
จับจางแล้วเดี๋ยวตาย
ตายไปเถอะ เลือดยังไม่ทันลดเลย
รถแล้วนี่กินยานี่ไงมีตัวฮิวยังไงวะเนี่ยต้องให้ตัวแท้งนี่
นี่ช่วยตีช่วยตีไง
อย่าเดี๋ยวมันเดินวิ่งใส่
นี่
ตอนนี้แทงให้อยู่อ่ะดีตีเลยตีเลย
ตี นี่แน่ตีทีละ400กว่าพี่ก็ตีเป็นไงล่ะ เจ็บไหมล่ะรถปูอัดละสิโอ้โหชนะแล้วนะฮะ
อุ้ย โอ้โห
แหมบอสนี่ นิ่มมาก
ขี้กากขี้เกลือ
เฮ้ยเราเก่งไงพอดี
เออเราเก่งเราเก่ง
ของเราเทพดูดีๆนะครับว่าอุปกรณ์สวมใส่ของเกมอีลูน่าเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับทั้งรายละเอียด detail เนี่ยโอ้โหสุดยอดเท่จริงๆโดยเฉพาะตัวแท้งอย่างผมนะนี่ปีกดำนี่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 เดินมาบังจอให้ด้วยนี่
ตัวละครเขาน่ารักมากเลยเนาะ ดูตัวแจงดิ
ใช
มี่ปีกสีขาวด้วยน่ารัก
ไม่ถ้าเกิดคนอื่นเล่นจะน่ารักแต่แกเล่นนะทุเรศ
เฮ้ย จะปากแตกเหรอ
อ้าว อย่านักเลงดิฮะ ต่อไปเนี่ย เรานะฮะจะไปล่าบอสที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดแล้วไอ้2ตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นกระจอกไปเลย ตัวต่อไปครับเราจะไปล่าอะไรนะครับซีมัมเบียก
ไปล่ามังกร เป็นราชันมังกรเลยไหม
ไปราชันมังกรเลยดีครับเอาเรียกว่าแบบ
เกาะลอยราชันมังกรเลยค่ะ
คือไอ้2ตัวเนี้ยมันกระจอกไปแล้วไงคือเราต้องไปล่าตัวที่มันเก่งสุดนะเพราะว่าถ้าเกิดล่าไอ้พวกนี้ต่อไปเนี่ยมันก็เหมือนกับตีครีปธรรมดา
ใช่
โอ้ ลองถอดของไปตีมันดิ
ถอดของก็ตายดิ เอาละฮะตอนนี้พวกเรา3คนก็มาอยู่ที่หน้าห้องบอสกันแล้วนะครับตอนนี้ซีบัมบุ๋ยข้างในนั้นใช่บอสหรือเปล่าครับ
เรียกชื่อเขาไม่ตรงกันสักทีเอาพูดชื่อใหม่ได้ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ซีมัมบุ๋ย
ซิกโคดิอัสค่ะ
อ๋อ อะไรสเปียสนะ
ซิโคเดียส
นั้นใช่มังกรราชันมังกรหรือเปล่าครับที่เราเห็นน่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับเราพร้อมหรือยัง
พร้อม
โอเคเข้าไปบวกมังกรกันเลย
โลสเกต
จัดไป
โอ้นี่คือฉากเปิดตัวนะฮะเราจะเห็น
เอาเราอยู่ในไข่อะเราเห็นไข่
วัตถุทรงกลมหลักที่1นะครับผม โอ้ยอลังการมากครับสมเป็นบอสใหญ่นะฮะ โอ้เจ้าคือนักผจญภัยผู้ล้มมังกรผู้เป็นพี่น้องเพื่อนร่วมชะตาของข้าสินะ
อ๋อมีจอซานจอซาน
การต่อสู้ของเจ้าพวกนั้นช่างสนุกนัก เขาบอกว่าขอดูฝีมือเราหน่อยนะครับผมจัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็น ฝีมืออันมากล้นเหลือหลายของหมู่เฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวฮิวไม่ทัน
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวขอบัฟก่อนนะครับ
ค่อยๆเข้า พาคนเดียวพอไหมคะตัวเนี้ย
ไม่มีไม่พอครับต้องมีชีด้วย โอเคเราเข้าไปบวกกันเลยมันบาบิเย่
ไป
ย่า
แป๊บเดียวเองเลื่อนรถแล้วอ่ะ
โอ้ต้องปั๊มมาผมต้องปั๊มมานาตีนะตัวนี้เดี๋ยวพี่จะไม่ไหว เอ้ยเป็นพระทำหน้าที่ฮิลดีๆ
ฮิวอยู่
เอาละครับโมซัมเบียสไอ้นี่มีเทคนิคในการปราบยังไงครับตัวนี้
ไอ้ ไอ้
ตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็น ดูเหมือนว่าจะเป็นไร้ธาตุค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นบอส
เหรอครับ
ตัวนี้ก็คือ เป็นราชันมังกรธาตุศักดิ์สิทธิ์
อ๋อเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมฮะธาตุศักดิ์สิทธิ์นี่เราต้องเอาธาตุอะไรมาตีครับ
ไร้ธาตุ
ต้องความชั่วของพี่อยู่อ่ะจะตายแล้วค่ะ
อ๋
จะตายแล้วค่
ความ
อ
ะ
มืดก็ได้นะคะหรือว่าใช้พิษก็ได้ใช้
นี่กำลังผมกำลังตีมัน
อ้ายตายแล้วค่ะ
พิษชะลอให้เลือดลดเอง
อ้าว
ตายอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พระเราตาย ว้ายภาระสังคมจริงๆ
ใครก็ได้ปลุกหน่อย
ปลุกไม่ได้เพราะเป็นนักเวท
เราง่วง
นักเวทฮิวได้ก็ฮิวมาได้
เร็วๆครับตอนนี้ต้องรีบฆ่าแล้วนะฮะอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเนี่ยรถปูอัด เจ็บนี่รถปูอัดรถปูแต่ยังไม่รู้เป็นยังไงก็ยังไม่รู้
เราปูอัด
แต่ใช้ธาตุน้ำแข็งก็ได้ค่ะ ธาตุน้ำแข็งก็แรงอยู่
อันตกลงธาตุน้ำแข็งตีได้ทุกธาตุเลยป่ะครับเนี่ย
ไฟ ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นนักเวท Ice Spear จะแรงค่ะแรงที่สุด
อ๋อ spear นี่ spear เข้าป่าเลยป่ะครับ
เราอยากตื่นอ่ะ
ไม่ต้องตื่นแล้วนอนไปเถอะเพราะตื่นมาก็เป็นภาระแก
ภาระที่ไหนก็ฮิวคนอื่นอยู่ฮิวอยู่
ไม่เคยจะฮิวเลย ฮิวอะไรนี่ทุกวันนี้ยังปั๊มยาอยู่เลยนี่
อ่า
เป็นไงในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะครับ
เย้ ชนะแล้ว
ไคซ่านะชื่อของเขานะครับผมนี่เองซ่านะเป็นโซดาให้ข้าได้สนุกไม่เบาเหมือนกันนี่นักผจญภัยยังอ่านไม่ทันเลยนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ปราบราชามังกรไคซ่าไปแล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับสาวๆ
เจ็บอ่ะ รู้สึกเจ็บ เพราะเราตายอ่ะ
โมซัมบุยว่าไงครับ
อ่า ก็บอสตัวนี้นี่ร้ายกาจมากค่ะก็ถ้าเกิดว่าเรา อัพของมาน้อยหรือว่าเราพกยารีไวต้ามาน้อยก็อาจจะทำให้ตายได้เหมือนซาโตชิเมื่อกี้นะคะ
อ๋อจับจางนะฮะเป็นพระที่เป็นภาระสังคม
ค่ะ
ก็เขาฮิวคนอื่นอยู่ไงเราไม่ได้มองเลือดตัวเอง
นะครับผม skill heal หมู่ก็มีอย่ามาอ้าง
ก็ฮิวคนอื่นอยู่
อ๋อตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าพามาสัมผัสนะครับกับ dungeon ระดับสูงบอสระดับสูงกันมาได้พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะอันนี้ คีเนงตึมีอะไรอยากจะเสริมไหมฮะสำหรับระบบเกม
ตกลงชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้
ระบบเกมก็ เล่นเล่นไม่ยากนะคะ ก็เล่นได้ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเขาก็ มองว่าเป็นเกมแนว MMORPG อยู่แล้ว เป็นเกมที่ ยอดฮิตสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อเรียกว่าเป็นเกม MMO ยอดฮิตในญี่ปุ่น
ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เล่นง่าย
ในญี่ปุ่นเขาดัง
ภาพสวยด้วย
ภาพสวยด้วยเกมนี้เนี่ยได้ยินมาว่าในญี่ปุ่นเนี่ยดังมากเลย
อ่า
ใช่
เพราะว่าเปิดลำโพง ใช่ไหม
ไปออกไป
เกมนี้มีชุดแฟนซีเปลี่ยนเสริมพ็อป
โอเค เอาละครับวันนี้สำหรับรายการควงสาวมาเหล่าบอสนะฮะสำหรับเกมไอรูน่าเนี่ยก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ ขอให้ได้มีโอกาสใกล้ชิดสาวๆสวยๆแบบนี้ด้วยเถิด
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย